ได้ครับผม
ส วัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับแอดมินเจียวครับญาติธรรมแอดมินเจียวทุกท่านครับผม
อาจารย์ปริศนาโคราชทักทาย หลังหลายเดือนไม่ได้คุยกันเนาะอาจารย์เนาะ2
ครับผม
เดือนได้มั้ย
ครับผม
2 เดือน3 เดือนมั้ง
ได้ครับผม
เอ้ากลับมาใหม่นะคะ
งานอยู่
ต่างคนต่างยุ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อาจารย์ปริศนาเนาะค่ะปริศนาโคราช
ครับผม
แนวทาง เลขอาจารย์เข้าดีอยู่เนาะค่ะช่วงนี้เนาะ รู้สึกว่า
ใช่เข้ามาตลอดอยู่ครับ
เลขธูปเข้างวดที่แล้วก็51เนาะค่ะอาจารย์เลขธูปเนาะ
ใช่ใช่ให้วิ่งหนึ่งข้างล่างมันออก51ไงครับ
อืมค่ะ
51 58มันเข้าเลขตัวให้วิ่งหนึ่งล่างครับ
จ้ะ แนวทางอาจารย์ปริศนาโคราช มาเอางวดนี้เริ่มใหม่นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ทางช่องโจพารวยเริ่มใหม่นะคะเป็นงวดแรกงวดที่ 1ไปเลย
ครับผม ครับผม
เลข151งวดที่แล้วเข้าที่เลขธูปนะคะแต่ว่าแอดก็ไม่ได้ลง อาจารย์ก็ส่งให้ทุกงวดอยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ใช่
ตัวเลข
ถูกต้องส่งให้ทุกงวดครับผม
เดี๋ยวก่อนเด้อ ก็แป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
หาลายอาจารย์กัน ศิษย์หลวงพ่อ เลขไอลายของอาจารย์ก็จะใช้เนี่ยเจอแล้ว
ครับ
งวดที่แล้ว
กลางวันเล็กสิบพ่อแดงครับผม
จ้ะ
ที่ไลน์ผม
เลขอาจารย์งวดที่แล้วเดี๋ยวขอเบิ่งก่อน
ครับผม
ลายมันเยอะบางทีก็ลบไปบ้างนี่ ส่งมาที่
ครับผม
แล้วก็งวดที่แล้วอาจารย์
ข้างบนงวดที่แล้วก็จะเป็นข้างบนงวดที่แล้วก็จะเป็น243ไหมครับ ให้วิ่งสามไม่เข้ามันข้างล่างให้วิ่ง1 1 2และเลขตัวมัน158ครับ5158วิ่งหนึ่งข้างล่างมันออก 551
158 ใช่จ้ะงวดที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
เลขธูปเข้าเนาะงวดที่แล้ว
ครับผม
นะคะ อันนี้งวด16 กุมภา
ครับผม
อ๋อมาแล้วได้แล้วอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์พูดด้วยเนาะค่ะ
ครับผม
ว่าอาจารย์ส่งไลน์มาให้แล้วเดี๋ยวก็จะให้อาจารย์เป็นคนพูดเนาะค่ะ
ได้ได้ครับ
แนวทางแต่ละอาจารย์
ได้ครับ
เดี๋ยวไปเอาถ้าโจพูดเองนี่ไม่กล้าพูดเด้ออาจารย์
จ้า
กลัวเพิ่นจะบอกว่าเราจะหาว่าเราเอาเลขเพิ่นมาลงนะ มันไม่ถูกต้อง
ใช่ได้ยินหลายช่องนี้เป็นเจียวได้ยินหลายช่องอยู่
จ้ะ
โต้สภาโต้เสียงกันอยู่เยอะแยะ
นี่ค่ะ อันนี้คืองวดที่แล้ว
ใช่ใช่ครับผม
งวดที่แล้วที่อาจารย์ส่งมาให้แอดเนาะค่ะ งวดวันที่1 กุมภา68
ใช่ใช่ครับผม ครับผม
วิ่งบน3 2 4 3 4 3เนาะ
ถูกต้อง
วิ่งล่าง 1โอ้วิ่งล่าง1
ถูกต้องครับ
1ก็มาจริง51แล้วก็เลขทูบ 157
ใช่ มา ถูกต้องครับ158
อ๋อ158บ่ อ๋อตัวปากกามันจางๆเนาะอาจารย์
ใช่ครับผม 5158ครับผมเข้าวิ่งหนึ่งล่างครับผม
เข้าที่เลขทูบ158เลขออก51เนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็วิ่งล่าง1เนาะค่ะ
ใช่ครับผมงวดที่แล้ว
จ้ะ จ้ะอันนี้คืองวดวันที่1กุมภา
ใช่ครับผม
2568 เข้าที่เลขทูบเลขวิ่งล่าง
ใช่ครับผม ครับ
เข้าแม่นๆนะคะเลขวิ่งเนาะ
ครับผม
งวดนี้ก็ขอให้แม่นๆอีกเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
งวดนี้อ่ะบัดนี้ วิ่ง เอาเลยเนาะค่ะอาจารย์วิ่ง บนตัวไหนคะอาจารย์
ครับผมสามตัวบนครับผม104ครับผมวิ่งศูนย์ครับ
บน เดี๋ยวนะคะวิ่งก่อน วิ่งบนนะคะ วิ่งบน ก็ มี ตัว
104เอ็มเจล
วิ่งศูนย์นะคะตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่วิ่งศูนย์ตัดให้สองตัว04ครับ
<coughs>
ให้ญาติธรรมให้เป็นเจียวไปตัดเอาครับ
สองตัวสามตัวคือ
ตรงนั้น อาจารย์ตัดให้ 04ใช่
<coughs> 104ค่ะ
ตัดให้ 04ตัวเดียว ครับผม
อาจารย์ตัดให้ก็คือ04เนาะค่ะ
ใช่ครับผม
04ตัวเดียวแล้วก็ถ้าแยกออกมาอีกก็จะเป็น01เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
01แล้วก็ 14 ค่ะ
คนชอบครับขยายออกเลยใช่ครับผม
14 นะ วิ่งล่างค่ะอาจารย์
ครับผม ล่างสองตัวล่างก็จะเป็น39ครับผมวิ่ง9ครับผม
วิ่งล่าง
ครับผมเลขคำนวณออกมาอย่างนี้ครับ
ก็มี9ตัวเดียวนะคะ
ใช่ครับผม
อาจารย์จับให้ก็คือ39ตัวเดียวค่ะ
ถูกต้องครับผม
ส่วนเลขทูบงวดนี้มี
เลขตู้ก็จะเป็น527ครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
นี่ก็จะเป็นเลขฝันนะเอ็มเป็นโจนำเลขฝันไปออกอากาศนะครับงวดนี้ให้ญาติธรรมได้ทุกๆท่านเลยครับ
อ๋อ มีฝันด้วยบอกค่ะอาจารย์
เลขฝันก็คือเบอร์โทรของอาจารย์ทั้งสองเบอร์นั่น104ก็ใช่นะ527ก็ใช่นะเอ็มเป็นโจที่เอาออกอากาศไม่เลขคำนวณคือ39ตัวเดียวข้างล่าง
อ๋อ อ๋อฝันเนาะค่ะฝันว่ายังไงบ้างค่ะอาจารย์ฝันยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ใช่ ฝันว่าคุณพ่อมาขโมยโทรศัพท์เครื่องนี้ไง
อืม
เนี่ยเครื่องนี้จะมีเบอร์โทรอยู่สองเบอร์ไงเอ็มเป็นโจ คือ104เลข3ตัวท้ายก็อีกซิมหนึ่งก็จะเป็น527วันเกิดตัวเอง27
โอ้
527เบอร์หนึ่ง
เดี๋ยว
ก็เลยนำออกอากาศไปเลย เพราะฝันงวดที่แล้วฝันเห็นแม่ใหญ่เนี่ยแหละอยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละทำงานด้วยกันนะ
จ้ะ
ฝันว่าแกมาบอกว่าทำงานไปเห็นงานเห็นงาน ก็เลย แก อยากมันไม่อยากพูดนะเรื่องผู้หญิงนะ
จ้ะ
แกมาอย่างนั้นก็เลยโอ้หัวหยอก00 ล้านเปอร์เซ็นต์ไปออกเลขตัวเองอีก <laughs> บอกว่า00มันออก00จริงๆข้างบนออกข้างล่างมันมาออก51หรือเปล่างวดก่อนโน้นก่อนโน้นไปอีก
ฝัน อ๋อ จ้ะมันเป็นเลขฝันบอกอ่ะอาจารย์ เลข
ใช่เป็นเลขฝันครับ
ไม่ได้ตามกันเนาะอาจารย์เนาะ โจก็ไม่ได้ถามอาจารย์เลย
ใช่ ใช่สาวบรรณาญาติตามเขาโตมาถามอยู่บอกเขาอยู่ทุกท่านนะ
ก็ข ออภัยนะคะอาจารย์ที่ไม่ได้ตามอาจารย์เนาะ
ได้ก็ ดีใจด้วยกับคุณแม่เราโอ้ท่านไปดีนะโอเค
จ้ะก็ เดี๋ยวเลขฝันว่าพ่อมาขโมยโทรศัพท์ แล้วก็เล
ใช่ มาขโมยโทรศัพท์บอกว่าสังวานเด้อพอเอาโทรศัพท์ไปขายแล้วเด้อประมาณนี้ เสียงท่านเบ้าพูดขึ้นมาให้ได้ยินนะ
ขโทรศัพท์ฝัน
ฝันต่องวดได้ในมันโจฝันใช่ฝันต่องวดเลย
เลข จ้ะ เลขคำนวณตรงกับเลขฝัน
เราก็ว่าฝันเบิ้ลแล้วก็มาฝันเบิ้ลขึ้นที่สองความในมันโจ มาขโมยแต่ไม่เห็นหน้าคนฝัน
จ้ะ
ไม่เห็นหน้าคนขโมยคนฝันไม่เห็นหน้าคนขโมยอ้าวแปลกฝันสองก็ติดกัน
จ้ะ เดี๋ยวด้วยค่ะ
ก็เลยเอาเบอร์โทรนี่แหละออกอากาศว่าเลขคำนวณก็จะมี2ตัวนะ39
ฝันก็คืออาจารย์
ข้างล่างวิ่ง 9
ฝันก็คือ104หมายเลขท้ายโทรศัพท์104หนึ่งเครื่องแล้วก็อีกเลขหนึ่งเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับผมเป็นมิโจ
เลขยังค่ะอาจารย์อีกเลขหนึ่ง
เลขทูปก็จะเป็น527อาจจะเป็นเลขเบอร์อีกเบอร์หนึ่งอยู่ในเครื่องนี้เพียงเดียวกันมี2ซิมเอ็มโจ
อ๋อ ก็คือเล
ใช่ก็เลยเอานำไปเป็นเลขทูปเลย
ขฝันกับเลขอันนั้นนี่เหมือนกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะเลขฝันกับเลขธูปเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ซิมหนึ่งก็คือเลข 527ใช่ไหมเลขท้าย
ใช่ครับผม ซิมหนึ่งก็คือ104ครับผม
ซิมหนึ่ง104อีกซิมหนึ่งคือ527ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมซิม2 527
ฝันก็คือ104เนาะค่ะ แล้วก็
104กับ527มี2ซิม แล้วฝัน 2คืนติดกันเลยครับ
527 อ๋อฝันสองคืนติดพ่ออายุเท่าไหร่คะอาจารย์ที่เสียชีวิต
แปลก คุณพ่อปานนี้ก็จะท่านก็จะประมาณถ้ามีชีวิตอยู่นะตอนท่านเสียก็ประมาณ79ตอนนี้ท่านมีชีวิตอยู่ก็ประมาณ95 96ประมาณนี้แหละ
ไม่เอาตอนเสียชีวิตนะคะ
ตอนเสียคุณพ่อ79ไงครับ
พ่ออายุ79เนาะค่ะ
ครับเพราะว่าคุณได้บวชให้ท่านได้9 พรรษาไงครับก็เลยลาสิกขาตอนนี้มัน10 กว่าปีแล้วครับ
อืมต
12 13 ปีจะ9แล้ว
อนเสียชีวิตอายุ79ปี
ถูกต้องครับผม
จ้ะโอ้โชคดีเลยความฝันได้ความฝันด้วยเนาะค่ะงวดนี้
ครับผม
เอ้ยก็แปลกอยู่นะวันนี้นึกอยากคุยกับพระอาจารย์ปริศนาแอดก็
ครับผม
แปลกๆอยู่เหมือนกัน
ครับผม
นี่ค่ะ แนวทางตัวเลขอาจารย์ปริศนาต่อไปได้ตามกันทุกงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับมีเวลาแอดมินโจทักมาเลยครับผมอ่ะ
ถ้าไม่ ค่ะ จังหวะไม่หน้านาเนาะถ้าหน้าทำนาอาจารย์ก็จะไม่ว่าง เดี๋ยวก็ไปดำนาไถนา แล้วก็หน้าเกี่ยวข้าวก็
ใช่ครับผม
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวอีก
ใช่ครับผม
ค่ะเอาทบทวนแนวทางเนาะค่ะจากอาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะ
ครับผมครับ
แนวทางรัฐบาลไทย
ครับผม
16 กุมภาพันธ์ 2568เนาะค่ะความฝันของอาจารย์ก็คือคุณพ่อของอาจารย์ปริศนาโคราชเนี่ย
ครับ
เพิ่นตอนเสียชีวิตเนี่ยอายุ 79 ปีเนาะค่ะ
ใช่ครับผม
มาขโมยโทรศัพท์ไปแต่ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องไหนเพราะว่าเครื่องหนึ่งอ่ะใส่ไป2ซิมเนาะ
หน้าเคียงนี้แหละแอดมินโจที่พูดเนี่ยเคียงสีแดงเนี่ย
จ้ะ จ้ะก็มีซิมลงท้ายด้วย 104แล้วก็ลงท้ายด้วย 527เนาะค่ะอาจารย์
ใช่ต้อง ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับผม
อายุท่านน่ะ79 ปีตอนนั้นเสียชีวิตแต่ว่าพศเกิดนี้ก็ไปบวกลบเอาเองก็ได้เนาะ FC เด้อ
ถูกต้องถูกต้องก็บอกอายุไปแล้วบวกลบครับผม
จ้ะ วิ่งบน4เนาะค่ะ3ตัว
วิ่งบนศูนย์ครับผม
อ๋อ <laughs> โอ้ยขออภัยวิ่งบน0ค่ะวิ่งบน 0
104วิ่งบนศูนย์แอดมินโจใช่ใช่ครับผม
3ตัวมี104อาจารย์
ถูกต้องครับ
จับให้คือตัดให้คือ04
ถูกต้องครับผม
ส่วน 0114เนี่ยแอดเป็นคนเขียนให้นะคะ
ครับผม
วิ่งล่าง9ด้วยค่ะวิ่งล่าง9 2ตัวมี39แล้วก็
ใช่ครับผม
เลขทูบนะคะเลขทูบมี527ก็ตรงกับเลขซิมเนาะ เลขซิมอันที่ 2งวดที่แล้วก็เข้าที่เลขทูบ51
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผม
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าที่เลขทูบ51งวดก่อนก็เข้าอะไรอาจารย์งวดก่อนเข้า
งวดก่อนก็เข้านะเอมินโจงวดก่อน
เข้าตัวไหนคะอาจารย์ งวดก่อนมีเข้ามี งวดก่อนเข้าออก
งวดก่อนเลขมันออกอะไรนะงวดก่อนหน้านั้น
7 มันออก779บน ข้างล่างออก 23
ใช่สามตัวบน 779ใช่ใช่มันออก79ถูก79วิ่ง7ด้วยเพราะว่า7จะมาสองตัวข้างบนมันมาจริงเอมินโจ นั่นแหละของอาจารย์ให้วิ่ง7ด้วย
ก็คือว่าเข้า2งวดติดแล้วเนาะเลขวิ่งเลข
ถูกต้องถูกต้องครับผมเลขวิ่งอ่ะมันจะไม่หลุดง่ายๆหรอกเอมินโจมันจะเข้าง่าย
รูดนี่ไม่พลาด จ้ะ จ้ะ
แต่ญาติธรรมเขาทักไลน์มาเขาจะได้เลขวิ่งของอาจารย์ตัวเดียวสุดยอดมากเลขสองตัวสามตัวไม่ค่อยอยากได้เพราะว่ามันอันเยอะจ่ายน้อย
เขาว่าเนาะทีนี้อาจารย์วิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เลขวิ่งเนี่ยเนาะ อาจารย์เป็นไปได้ไหมว่าวิ่งบนแล้วมาลงล่างอาจารย์
ใช่ครับผม มันน้อยนะเอเมนโจนน้อยมากเลยนะส่วนมากจะเข้าเลขเนี่ยจะเข้าของอาจารย์จะเข้าตรงๆเลยนะ
เนาะ จ้ะ
แล้วจะเข้าตัวกลับเนี่ยก็กลับยากนะจะเข้าตรงๆให้สองตัวคือออกสองตัวเป็นข้างล่างเลยข้างบนก็คือสองตัวข้างบนประมาณนี้เอเมนโจ
จ้ะ ค่ะ เอาก็เป็นแนวทางของอาจารย์ปริศนาโคราชโทรท้ายๆก็ดีอย่างหนึ่งก็จะได้แนวทางความฝันด้วยนะคะอาจารย์แล้วก็แม่ของอาจารย์ก็ฝันแม่นนี่แม่อาจารย์
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับผม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ฝันบ่ค่ะ
พ่อคุณแม่ท่านหมด ใช่ครับผมตอนนี้ผมมาทำงานอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
โอ้คือไปเฮ็ดไก่แท้บัดนี้
อยู่กับพ่อใหญ่ครับผม
บ่ เอาคันนั้นก็
ครับผมก็จะ
อาจารย์
ได้ลงเรียนเมษาวันเกิดตัวเองพอดีนะ
เกิดเดือนเมษาบ่ค่ะอาจารย์ปีนี้คร่บ
ประมาณนั้น ใช อาจารย์เกิด27 เมษายนในเบญโจ
เคยออกนะ 2772เนาะ
เกิดพศ ใช่เกิดพศ2517เกิดวันที่27 เมษายนวันเสาร์
อืม
เดือนเมษา
ปีนี้ก็จะอายุเท่าไหร่นะอาจารย์
ปีนี้ก็จะ51เต็มเป็นโจ
50 51เต็มบ่
ถูกต้องครับผม
51มันก็ออกไปแล้วเนาะ
หวยออกพอดีคุณพ่ออยู่ข้างหวยออกพอดี
<laughs> 51
ออกบ่อยนะ151
ค่ะอาจารย์เอาค่ะงั้นก็ อวยพรให้ FC หน่อยค่ะอาจารย์
ครับแอดมิน FC ของแอดมินโจทุกท่านของอาจารย์ปริศนาโคราชนะที่คิดถึงเสียงสดๆนะครับที่ออกอากาศไปให้แอดมินโจที่ได้ออกอากาศแต่ตอนนี้ครับอาจารย์ก็ได้มาทำงานที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแอดมินโจได้มาขอ หวยนะว่าได้ออกอากาศให้อาจารย์ปริศนาโคราชนะครับขอให้แอดมินทุกท่านจงมีความสุขความเจริญสู้กับหน้าที่การงานไปอย่าท้อครับผมงานคือเงินความสุขให้สุขอยู่สุขสบายมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สวัสดีครับผม
ค่ะสาธุค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์ปริศนาโคราชมากๆค่ะที่ให้แนวทางทางช่องโจพารวย
ครับผม สาธุเช่นกันครับผม
ค่ะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะอาจารย์นะ
ครับครับผมสาธุครับผมสวัสดีแอดมินโจเหมือนกันครับผม
ค่ะ ขอ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง ทุกท่านทุกๆคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ งวดนี้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่1ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ